โอเคก็ไหมครับ
เออเออเออยั่วรู้ตัวปะ
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับพี่อ่อย
<laughs> น้องแลลี่คลิปหรือยังคะ <laughs> คิดว่าจุดไหนร่างกายของลี่ที่มีเสน่ห์ที่สุด
มันอยู่ในเกงครับ
เราเป็นนักร้องอย่างเงี้ยเคยได้กับลูกค้าปะ ได้
I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark.
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวนะคะ วันนี้ผู้ชายของเรานะคะ ต้องบอกว่าปกติเราจะเจอใน ไอ จี ใช่ปะทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนส่งมาแต่อันนี้ไปเจอเอง ไปเจอที่ไหนรู้ไหมร้านนั่งดื่มร้านหนึ่งนะคะ แถวบ้านคือไปนั่งแบบชิลๆนะซึนๆแล้วก็มองขึ้นไปบนเวทีเฮ้ยคือได้หุ่นคือแบบสูงเด่นเป็นสง่ามากเลย ก็เลยลองไปขอ ไอ จี นะคะตอนแรกจะนัดไปกินอืมนะแต่ว่าเออลองคุยก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยกินจะได้อร่อยมากขึ้นนะคะก็ไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนบอกสิว่าสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
รอ
ประมาณนะครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยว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 เราข้าม step ไปพี่ยังไม่รู้จักชื่อเราเลยชื่อเราว่าอะไรนะ
ชื่อแลนลี่ครับผม
มีพี่น้องไหมแลลี่
มีน้องชายคนหนึ่งครับ
น้องชายใหญ่ไหม
ใหญ่มากใหญ่อยู่นะฮะผมว่า
<laughs> สูงร้อยแปดสิบเจ็ดแต่ว่าถ้าสูงของกระเทยรีวิวเนี่ยพี่มีให้เลือกแค่หกเจ็ดแปดเก้าสูงเท่าไหร่
เจ็ดแล้วกันครับผม
น้ำหนักตัวมีให้เลือกห้าสี่ห้าหกหรือห้าแปด
ห้าห้าได้ไหมครับใส่ห้า
แลลี่ก้มกล้องลงนิดนึงดิก้มกล้องลงนิดนึงนิสัยของเราเนี่ยเป็นแบบไหนบ้าง
ค่อนข้างเป็นคนใจดีครับ
ให้บอกข้อเดียวเราสามข้อมีอะไรบ้าง
เป็นคน take care ครับยิ้มง่ายครับเอาใจใส่เอาเก่งด้วย
<laughs> จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเราอ่ะชอบจับมือของสาวๆอ่ะไปจับของตัวเอง
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
พอที่ฉันได้ยินมาเออเหมือนกับว่าแบบเผลอๆอยู่ก็เอามืออ่ะไปจับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> สเปคสาวๆของเลนลี่ดีกว่าชอบแบบไหน
ชอบคนที่แบบว่าดูแลตัวเองอะครับ
ลักษณะทางภายนอกล่ะ
ไม่ค่อยมองเท่าไหร่นะครับโดยรวมก็คือนั่นแหละคนดูแลตัวเอง
เจอคนที่ลี่ชอบอะอาการออกนะ
ไม่ครับเป็นคนแบบว่าเก็บอาการเก่งมาก
ถามจริงเป็นเป็นลูกครึ่งป่ะเนี่ย
ไม่ได้เป็นนะไทยไทยแท้เลยฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะเขาถามว่าน้องแลลี่คลิปหรือยังคะ
ผมไม่ได้แขก
<laughs> เขาถามมา
ฝากบอกคนถามผมผมไทยแท้นะฮะไม่ใช่แขกนะครับผมไม่คิดนะฮะ
ไทยแท้ก็คลิปได้
ไม่เอาแต่ไม่ได้
<laughs> แลลี่บอกกูคิดผิดบ้างเลยมารายการเนี้ย <laughs> ลี่คะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
มีแฟนแล้วกี่คน
โอ้ยพูดตกใจนะฮะมีแค่คนเดียวเลยฮะเห็นอย่างนี้นะครับ
ถ้าแฟนจริงๆอะมีแค่คนเดียวแต่ว่าคนอื่นที่ยังไม่นับเป็นแฟนก็คือมีหลาย
อันนั้นอย่าพูดถึง
เรียกแฟนว่าอะไร
ไม่ค่อย ถ้าเป็นตอนนั้นก็แบบเรียกชื่อครับเรียก
คำว่าตอนนั้นหมายความว่าตอนนี้คือโสด
ใช่ครับตอนนี้โสดนะโสดสนิท
เลิศ
พอไหมนี่
แสดงว่ามีแฟนตอนมัธยมพอเข้ามหาลัยยังไม่เคยมีแฟน
ใช่ครับยังยังไม่เคยมีเลยครับ
ขอประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักหน่อยค่ะสไตลี่บอกว่าไงบ้าง
ดูแลตัวเองดีนะครับ
น่ารักเชีย
take care ครับแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างงี้
อยากให้มันเป็นห่วงพี่บ้างจังเลยอะลี่
ได้ไหมล่ะฮะอยู่ไหนครับเนี่ย
แต่จะบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าลี่ชอบคนดูแลตัวเองนะคะก็ต้องชอบพี่เพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นคนดูแลตัวเองมากเลยนะ
อ้าวทำไมล่ะฮะ
ตอนนี้แนะนำเลยนะคะเพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยดูแลตัวเองนะคะที่คลินิกเมโกะบีฟิลนะคะเป็นคลินิกของคนรุ่นใหม่นะคะ control เวลาได้จองง่ายไม่ต้องรอคิวนะคะปกติแล้วลี่เนี่ยเข้าคลินิกบ้างหรือเปล่า
พาแม่ไปตรวจภายในนำไหมครับ
ต้องไปนะแนะนำเลยนะคะที่เมโกะบีฟิลเนี่ยคือบรรยากาศดีนะคะสไตล์คาเฟ่นะคะไปนั่งใช้บริการเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเลยนะคะซึ่งตอนนี้มีสองสาขานะคะมีที่ทองหล่อซอยสามนะคะแต่ว่าที่พี่ไปเนี่ยเป็นสาขาสยามตรงข้ามกับคณะทันตแพทย์จุฬาค่ะซึ่งวันนั้นไปใช้บริการมาก็เป็นโบท็อกซ์รอบดวงตานะคะเป็นพวกริ้วรอยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟิลเลอร์ที่ขมับนะคะให้มันดูเต็มขึ้นปลอดภัยมั่นใจได้นะคะเพราะว่าตัวยานำเข้าโดยตรงอย่างฟิลเลอร์นะคะที่อ้ำเติมไปเนี่ยก็จะเป็นของ Restylane นะคะมาจากสวีเดนนะคะแล้วก็โบท็อกเนี่ยก็จะเป็นของนาโบตะค่ะประเทศเกาหลีนะคะซึ่งที่เนี่ยก็คือใช้ของแท้แน่นอนลี่เดี๋ยววันหลังพี่พาลี่ไปทำดีกว่าเป็นแบบพวกโบท็อกอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนใจนะครับติดการรู้คืออะไร
ไม่โบท็อกอะ
มันคืออะไรนะ
<laughs> ซึ่งตอนนี้นะคะง่ายมากเลยสามารถสั่งซื้อนะคะหรือว่าจองคิวเนี่ยผ่านแอป Shopee ได้เลยนะคะเพียงเลือกคอร์สนะคะหรือว่าสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยกดใส่ตะกร้าได้เลยนะคะจากนั้นค่ะแจ้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะที่ต้องการนำหลักฐานที่ขึ้นนะคะมาแสดงที่หน้าร้านได้เลยนะคะซึ่งลูกค้าสามารถลงนัดเช็คคิวนะคะบริการตัวเองได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังสามารถจองคิวลงนัดได้ผ่าน LINE ของคลินิกนะคะ แอท เมโกะบีฟิล นะคะจองเวลาแล้วก็เลือกสาขานะคะที่ต้องการไปใช้บริการได้เลยนะคะสะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยนะคะบอกแล้วว่าที่เนี่ยมันเป๊ะจริงๆนะคะกับเมโกะบีฟิลค่ะลี่เนี่ยตอนนี้พี่ดูแลตัวเองขนาดนี้แล้วอะถ้าพี่ดูแลลี่อะบอกเลยนะว่าดีมาก
จริงเหรอฮะไม่เชื่อได้ไหมฮะ
<laughs> ก็ต้องมาสิคะ จริงหรือไม่เคยมีอะไรยังไงกับผู้หญิงเนี่ยสามคนในวันเดียวจริงปะ
ครับผม จริงฮะ
ไม่ได้แค่ไปคุยคือไปกินเลยสามคนในวันเดียว
นั่นแหละตามนั่นแหละครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
โอ้ยก็อยู่เท่านี้แหละฮะ
ทำใจได้ยังไงอะลี่คือแบบ
ช่วงนั้นไฟมันร้อนฮะ
ไม่ใช่ไฟร้อน
แบบยี่
มัน
ใช่เออกันนั่นแหละ โอเคครับ
ถามจริงเคยโดนคนหลอกปะ
เคยครับเคย
ยังไงเล่าเสียงอ่อยซะ
เหมือนกับเขากำลังจะเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนเป็นเพื่อนเขาก่อนอะไรเงี้ยครับเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบให้คำปรึกษาตลอดเลยอะไรอย่างงี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเขากำลังจะแบบเอ้ยเดี๋ยวแม่งก็เลิกกันแหละอะไรอย่างเงี้ยมีวันหนึ่งก็แบบตาเราอะตาเราไวคือขับรถอยู่นะแต่ทางตาไวมากแบบเห็นชัดเลยปุ๊บแล้วเราอะจำรูปโปรไฟล์แฟนแฟนเก่าเขาได้คิดอยู่พักนึงแล้วก็หันไปถามว่าแบบติดต่อแฟนเก่าอยู่ไหมอะไรเขาก็บอกว่าแบบไม่ได้คุยแล้วค่ะแต่ใจเราแบบ กูเห็นดัน
ชอบคนอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
ไม่มีฟิกเลยนะฮะ
ถ้าคนแบบเกือบเกือบสามสิบเลยแกจีบได้ปะ
ได้นะฮะ
จะไม่ได้พูดถึงใครนะจะพูดถึงเออรวม
ยังดูดีแบบนี้ก็ได้เลยฮะ
ๆชอบคนจีบก่อนหรือว่าลี่จะไปจีบเขาก่อน
ผมครับผมต้องไปจีบเขาก่อน
คิดว่าจุดไหนร่างกายของลี่ที่มีเสน่ห์ที่สุด
มันอยู่ในเกงครับไม่นึกขาไม่นึกขา
บอกว่ายาวใหญ่พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรลี่
ปากแล้วกันครับเวลายิ้มว่าชอบ
แต่พี่มีคำตอบในใจรู้ว่าคืออะไรส่วนสูง
อ่า
ครั้งแรกที่เห็นบนเวทีรู้สึกว่าเออมันโดดเด่นมันดูแบบตั้งงานมันดูชูชันมันดูแบบโอเคเลยอะบ้านรวยไหมบ้านรวยปะ
กลางๆครับไม่ได้ลำบากอะไร
คำว่าไม่ลำบากอะไรอะฉันอยากจีบเลยอะจริงๆฉันรู้สึกว่าฉันชอบ
เอาตัวเองยังไม่รอดเลย
<laughs> ทำหน้าตาน่ารักให้ดูหน่อยหนึ่งหน้า
ก็คงยิ้มยิ้มครับแบบยิ้มไปแบบนี้ไปเรื่อยครับ
งั้นแบบขอหล่อ
ทำไงว่าหล่อๆเนี่ย
ๆเอาเอาเอาแบบหน้าตาแบบหน้าทำหน้ายังไง
อันนี้ต้องมาดูเองแล้วนะฮะ
ในชีวิตเราเนี่ยมีกระเทยมาจีบบ้างไหม
ก็มีนะครับมีบ้างแบบไปที่ดูไม่ออกเลยมารู้ที่หลังว่าแบบอ้าวไม่ใช่ผู้หญิงหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแบบไปเที่ยวแล้วเราเมาอะไรอย่างเงี้ยเราลากสาวกลับมาห้องแล้วเรากินไปแล้วอร่อยอร่อยแต่เราเพิ่งมารู้แต่เราก็รู้สึกว่าเราชอบเขาจังเลยอ่ะทำไงต่อดี
ก็ไปต่อนะฮะก็เราเราชอบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะถามว่ากินกระเทยหรือยังไม่ได้ต้องถามว่าโดนกินหรือยัง
แต่เคยแต่เกือบ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เท่านี้แหละฮะ
เกือบนี่คือยังไงเมาหรือว่า
แอบไปเที่ยวแล้วแบบเขาเป็น พี อาร์ แต่เขาก็มาแบบมาทำงานเขาปกติอะเนาะ
ต้องลองนะลี่มันเป็นอะไรที่แบบดีมากชีวิตลี่จะคือจะ complete รู้สึกว่าแบบไม่ต้องเรียนจบแล้วปริญญาก็ได้อะได้แค่กินกระเทยก็รู้สึกว่าชีวิตมันคือบรรลุ
อยู่ไหนนะครับ
<laughs> อยู่หน้ามอใช่ไหมอันนี้อยู่หลังมอค่ะมาชีวิตตอนนี้นอกจากเรียนแล้วทำอะไรบ้างคะ
เล่นดนตรีนี่แหละครับเล่นดนตรีกลางคืนเลยเป็นนักร้องไม่ค่อย
เรียนคณะอะไรอ่ะ
ธุรกิจระหว่างประเทศครับ
เราเก่งภาษาเหรอ
ไม่เก่งเลย
พูดทำไมวะ Fuck today pay tomorrow ขำอะไรแปล
เอาแบบตรงๆเลยนะฮะ
เออ
วันนี้นะครับผมโอเคพอแล้วฮะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสักท่อนหนึ่งดิ
เพลงอะไรครับอยากฟังเพลงอะไรครับ
กลุ่มเลือดบี
เลือกกลุ่มมี
<laughs>
เจ้าของเพลงคนนะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำทำไมเคยสมหวังแค่นี้พอนะแค่นี้พอเสียงไม่ค่อยจะมีนะ
ถอดเสื้อคุยกันหน่อยค่ะ
เคยจังเลยนะฮะ
ตอแหลค่ะ
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้ ลี่สักตรงไหนบ้างอ่ะ
ต้องแผ่นกล้องไหมฮะ
ไหนดูดิ
ต้องแผ่นกล้องไหมฮะประมาณนี้ครับ
เออเออเออ เนี่ย
มีแค่นี้ต้องมีข้างหลังด้วยนะฮะ
เราอ่ะเราอ่ะเป็นคนเป็นคนแบบยั่วรู้ตัวปะ
ใช่ครับพี่อ่อย
<laughs> เพราะว่าเราเป็นคนขี้ง่ายใช่ไหมเราก็เลยขี้อ่อย
ก็ใช่ฮะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากที่ตอบตรงๆค่ะออกเดทกับพี่อ้ำกระเทยรีวิวลี่คิดว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงลี่จะทำอะไรบ้าง
เลยฮะ ได้ทั้งวันเลยครับ
กลางคืนนะลี่ของสามอย่างที่ลี่จะเตรียมเตรียมอะไรบ้าง
ถุงยางครับ
โอเคหนึ่ง
เชื่อว่าเรื่องนี้ต้องใช้ไหมฮะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวพี่เตรียมเองก็ได้อย่างที่สามคือ
เคยโดนมัดมือไหมฮะ
อุ้ยแล้วอย่างที่สามคืออะไร
เคยโดนตีไหมฮะ
ถ้าตีอ่ะลี่ห้ามใช้มือห้ามใช้เชือกห้ามใช้ไม้ตี
มันเป็นบ่อยๆ
ดูหนังเยอะกันไปใช่ไหมเนี่ย Fifty Shades ใช่ไหม
ตอนดูครั้งแรกก็แบบก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบโลกนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีความสามารถอย่างอื่นอีกป่ะที่ทำได้แต่แบบไม่มีใครรู้เลยอย่างเงี้ย
ได้ทั้งวันครับ
ลี่อ่ะวันหนึ่งสูงสุดได้กี่รอบ
สี่ห้าครับประมาณนี้
ข้อความเข้าข้อความเข้าก็ถามว่าพี่อ้ำไปลองหน่อยได้ไหมคะแล้วมาบอกอีกทีว่าได้กี่รอบ
มาเลยครับเดี๋ยวลงไปแล้ว
ไหนโชว์เล็บที่โชว์เล็บ ลี่ลองจีบให้พี่เขินดิจีบยังไงบ้างไหนลองโชว์ skill สิ
ไม่ใช่เคยบอกพี่ว่าสวยไหมครับ
ทุกคน
แต่ผมไม่ไม่พูดนะแต่ผมบอกเรื่องอื่นอยากรู้ไหมฮะมาครับ
ยังไง
จะสื่อสารรอเลยนะ
อย่างฉันอะวิธีเนี้ยได้แต่หมายถึงแบบรวมๆอื่นๆอะมันไม่มีแบบมุ้งมิ้งแบบหวานๆไม่มีหรอ
ไม่มีเลยครับแบบว่าส่วนใหญ่ร้องเพลงจีบอย่างเดียวเลย
เราเป็นนักร้องอย่างเงี้ยเคยได้กับลูกค้าป่ะ ได้ หน้าตากับแววตาคือคำตอบ
ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่อยากพูดเท่าไหร่นะ
ไม่ลี่ลี่มันกำลังเครียดบอกว่า ถ้าคลิปนี้ออกไปคนคุยกูหายหมดแน่เลย
ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าลี่อ่ะเขาเคยสับรางมาแล้วห้าคนในวันเดียวอยู่ในร้านเหล้าเดียวกัน ไม่แต่ว่าที่ได้ยินมาคือห้าคนในร้านในร้านเดียวกันอ่ะจริงหรือไม่จริง วันเนี้ยวันเนี้ยคือพังพังได้เป็นพัง
คนนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ ว่า
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าห้าคนนั้นอ่ะมีใครคนนึงที่ฉันรู้จักปะ
มี วันนั้นแหละ
วันนี้ฉันไปอะเหรอ ก็ว่าแล้วเชียวว่าทำไมเรียกไม่ลงมาสักที
ยากเหมือนกันนะฮะ
เอองานแต่ยีดงานรวมญาติเคยมีช่วงเวลาไหนไหมที่แบบว่ามันแย่แล้วเราผ่านมาได้ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เวลาอกหักอะไรเงี้ยครับ
เครียดอย่างเดียวคือจะสับรางยังไงให้เขาไม่จับได้
เรื่องจริงนะฮะตอนคิดทุกวันเลยว่าแบบมันจะเท่ากันห้าคน <laughs> ยอกยอก
คิดว่าส่วนไหนในร่างกายที่ใช้งานหนักที่สุด อ่าโอเค
พูดนะ
ลี่คะถ้าอยากจีบลี่ต้องชวนคุยเรื่องไหนถึงจะคุยได้ยาว
เอาจริงเป็นคนซีเรียสกับชีวิตนะฮะแบบว่าชอบคุยเรื่องแบบชีวิตที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้
ๆถ้าอยากเจอลี่ต้องไปเจอได้ที่ไหนบ่อยสุด
เวลาร้องเพลงแหละฮะตามร้านที่แบบไปเล่นแบบโฟร์ทเวนตี้อะไรแบบเนี้ยครับเอาตารางไหมเดี๋ยวส่งให้
หลังจากนั้นดีกว่าว่าหลังจากเลิกแล้วไปไหนต่อเดี๋ยวตามไป
บอกเลยครับตรงไหนนะฮะไปแน่นอน
ใช่
ย่างเจอผมครั้งแรกทำไมถึงเอาผมออกอะไรอย่างงี้
ครั้งแรกมันมืดเนาะ ครั้งแรกมันมืดไหมต้องบอกว่าหุ่นเขาอะเป็นหุ่นที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะนึกว่าลี่อะเป็นลูกครึ่งเราก็กล่าวเออวันนั้นจะนัดนัดไปกิน
นี่บ้างนะไม่ใช่ซ่อง
เวลาที่ลี่โสดแล้วลี่หิวหิวสไตล์กระเทยรีวิวอะลี่ทำยังไง
จะพูดว่าสั่งก็ดูแย่นะครับ
อืม ไม่แย่ใครๆก็สั่ง
ออกไปหากินครับผม
รักรุนแรงไหม
บางเรื่องแล้วกันนะครับ
หมายถึงรุนแรงไหม
อ๋อโอเคครับแรงครับแรงมากเลย
เออ เป็นคนตรงๆหรือว่าเป็นคนลำเอียง
ตรงครับ
ลองกัดปากล่างเลยพูดเขาว่าอายฟังหน่อยหน้ากล้องค่ะ
โอเค
เราไปเจอกันในร้านเหล้าลี่คิดว่าจะทำน้ำหกตรงไหนระหว่างหน้าผาก หน้าปากหน้าอกหรือว่าหน้าท้อง
ชอบทำหกใส่ปากนะฮะรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ได้กินด้วยกันนะฮะ นี่กินล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
ต้นปี
ทานอยู่นะ
แต่ว่าอยากจะมีเร็วๆนี้อยู่เหมือนกันนะอยากมีแบบใกล้ๆเอาไว้กินอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไหนนะครับ
หลังมอเกษตรตรงข้ามมู
ดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
เลือกกินผู้ชายที่แบบหน้าตาดีผมสีทองแล้วก็เป็นเด็กอ่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทำให้เราแบบดูเด็กตลอดเวลา
ครับเด็กอมตะนะฮะ
ลี่อันนี้จะเรื่องเรื่องสิบแปดบวกหมายถึงว่าเรื่องอาหารการกินนะคะ
นี่รู้ตั้งแต่เข้าตั้งแต่เริ่มแล้ว
เมนูอาหารที่ลี่ชอบชอบกินอะไรคะ
ชอบกินต้มยำ
ตอนกินต้มยำครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ต้องเป็นแบบ สิบเก้าแล้วกันนะสิบแปดสิบเก้าประมาณ
กินกับใครคะกับเพื่อนกับแฟนหรือกับคนรู้จัก
นี่กับแฟนครับ
กินที่ไหน
บนรถ
ตอนนั้นกินเป็นเลยปะ
เป็นเลยฮะไม่รู้เหมือนกันสัญชาตญาณมั้งครับ
เขาชมไหมว่าต้มยำของเราอร่อย
ก็เหมือนจะชอบเลยมั้ง
เวลากินต้มยำหนึ่งชามเนี่ยใช้เวลากินประมาณกี่นาที
สามชั่วโมงอะครับ จนแบบ จนแบบชาไปหมดแล้วมาถึงปากกินจนแบบชาไปหมดแล้ว
มันเผ็ดมันเผ็ดจนมันชา
จนแบบไม่รู้สึกแล้ว
จะอ้วกอ่ะ
ตอแหล
โอ้โห
เวลาที่เราจะชวนคนไปกินต้มยำกุ้งกับเราหนึ่งชามเนี่ยใช้คำว่าอะไรที่แบบฟังเรารู้กันเลย
จริงคำว่าอยู่ไหนนี่ก็ชัดแล้วนะ
ไม่เอาแบบเราชวนดิเราชวนคนอื่นน่ะบางคนโง่อาจจะบอกวันนี้กูละโง่โง่ผู้ชายแบบอยู่ไหนอยู่บ้านแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบคำที่แบบเรารู้กันน่ะ
วันนี้กลับยังไงครับกลับยังไงครับเราไปส่งหรือยัง
สามคำที่เวลาคนกินต้มยำกับเราเสร็จเนี่ยเขาก็ชมเราเขาชมเราว่าไงบ้าง
ต่อได้ไหม
แล้วถ้าเราให้ตัวเองล่ะ
หนูไหวเหรอ
โอ๊ย ทำเสียงเผ็ดยังไงทำให้ฟังหน่อย พริกแค่สิบเม็ดนะคะขอแบบร้อยเม็ดค่ะ
ชีวิตต้องทำอะไรอีกด้วยเหรอ
ลี่คะวันนี้ให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะหนึ่งถึงสิบเท่าไหร่ดี
แปดแล้วกันครับอาจจะแบบเขินๆอยู่นะฮะแล้วพี่อ้ำสวยฮะทำไง
ธรรมดานี่ก่อนแปดคะแนนหรือแปดขนาด
คะแนนแล้วกันฮะขนาดไว้ก่อนแล้วกัน
รู้สึกแล้วก็คิดเห็นยังไงบ้างกับ lgbt รอบตัวในปัจจุบันนี้คะ
รู้สึกสบายใจเหมือนกันนะที่แบบว่าคนคนหนึ่งจะแบบกล้าแสดงออกมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแบบเขาเป็นยังไงจุดยืนเขาชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า respect เขาเหมือนกันนะครับแบบว่าเขาชัดเจนในทางตัวเองมากเลยรู้สึกแล้วรู้สึกว่าเขามีสไตล์ของเขาอะรู้สึกว่าคนที่เป็น lgbt จะแต่งตัวแบบว่าดูเท่มากเลยอะอย่างที่พี่ถามแบบว่าโอเคไหมถ้าเกิดว่าวันนึงรู้ว่าแบบแฟนตัวเองหรือคนที่แบบเพิ่งไปกินมาอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นเพศหญิงแล้วกันนะครับ
อืม
ก็โอเคแล้วเพราะตัวนี้แบบเปิดมากเลย
ได้มาคุยกับกระเทยรีวิวเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สนุกนะครับรู้สึกว่าได้คุยพี่อ้ำแล้วเหมือนได้รู้จักพี่อ้ำเพิ่มมาฮะเจอแค่ครั้งเดียวเองนะไม่เคยเจอกันเลยครับเจอแค่ครั้งเดียว
จริง enjoy เวอร์เอาว่าใครนะคะอยากรู้จักแลลลี่นะคะก็ไปตามได้เลยนะคะ ไอ จี ของแลลลี่หรือว่าจะตามไปร้านที่เขาร้องเพลงนะคะเดี๋ยวให้แลลลี่ปักหมุดเอาไว้ใน story แล้วกันว่าเล่นร้านไหนบ้างเผื่อแบบอยากจะไปฟังน้องร้องเพลงอะไรแบบนี้นะคะก็ตามไปได้เลยแต่ว่าถ้าใครชอบกระเทยรีวิวนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ค่ะพิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะเจอกันใหม่ week หน้านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวนะครับผม
บ๊ายบายค่ะ
I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want.
ปวดคอ
ถามเดียว ทำอะไรมาปวดคอฮะ
แกคิดว่าฉันจะทำอะไร เอาจริงเป็นไงบ้างวันนี้แรลลี่สนุกมากเลยอ่ะคุยแบบ joy เวอร์เหมือนรู้จักกันมาสิบปี
พี่ที่เป็นคนเข้าคนง่ายมากครับแต่ว่าแบบถ้าไม่ได้เริ่มคุยก็จะไม่รู้เลย
ตอนแรกเห็นแกในร้านนะรู้สึกว่าแบบเป็นคนแบบเออนิ่งๆจะขี้เก๊กขี้แอคปะวะแต่พอวันนี้ได้คุยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนคนละโลกเลยอ่ะ
มีแต่คนพูดนะแบบว่าดูหยิ่งๆอ่ะเวลาเรียนผมแบบไม่มีใครมานั่งด้วยนะตอนแบบไปเรียนแรกๆอ่ะ
ไม่แต่แกเจ้าชู้ว่าแรลลี่
ไม่มันแค่หน้าไง <laughs> พออยู่ตรงไหนฮะบอกเลย
ถามจริงตอนนี้อยู่คอนโดไหน
ตรงข้ามมอเลยมอเกษตรอะอยู่เลย
ไออยู่คอนโดเดียวกับภูมินี่
มุมไหนฮะ
ภูมิเด็กเสิร์ฟที่ร้านน่ะ
เอาเหรอฮะ
อยู่ชั้นไหน
ชั้นเจ็ดฮะ
อ๋อภูมิอยู่ชั้นหก
ผมตึกซีนะ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลงจากตึก A พี่ไปหาตึก C ต่อได้เห็นหน้าพี่แล้วนึกถึงเพลงอะไร
เอ่อ
คุณเรากลัวคำตอบ อะไรวะมันต้องผิดพลาดตรงไหนปะไม่เข้าใจเลยสักครั้งอะไรปะ
ต้องมีอะไรพิพาท
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสามเหลืออีกเรื่องหนึ่งยังไม่คุ้มนะลี่
เรื่องอะไรครับอ๋อ ครับอยากให้
อืม ก็มาสิคะ